โอเค นี่ก็ขึ้นมาบนเขาจูท่าเนาะ ทางค่อนข้างจะ on the rock คือขึ้นมา ค่อนข้างจะ ชันแล้วก็ทางค่อนข้างจะเป็นเหมือนลูกรังเนาะ เป็นแบบไม่ได้ทำถนน ดูข้างๆ โว้ลงไปนี่สูงน่าจะประมาณ คิดว่าน่าประมาณห้าร้อยเมตร จาก จากตรงนี้ลงไปนะ และความห่างนี่ จากขอบขวานี่ประมาณแค่ ไม่ถึงเมตรน่ะ ก็คือเรียกได้ว่าหวาดเสียวนิดหน่อย ก็คือตอนนี้เรามาถึงจุดที่ เอ่อขึ้นไปที่เราไม่ได้ขึ้นทางนี้นะ แต่ให้ดูวิวมันจะมีลำธารอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นเป็นวิวข้างหลัง backdrop เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปที่ตรงนี้นะ เป็นเหมือน fifth เขาเรียกว่าเป็น fifth season คือเป็นโรงแรมอยู่ข้างบน แต่ว่ามันเป็นทาง trekking ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนเพื่อดูวิวเนาะ ก็เดินขึ้นไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตรได้แต่คิดว่าน่าจะโอเคอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปสัมผัสลำธารสักหน่อยหนึ่งอะแบบว่า มันเป็นน้ำที่มันไหล glacier เนาะ น้ำที่มันไหลมาจาก มาจากภูเขาน้ำแข็งที่มันละลาย ตอนนี้คือมันเรามาช่วงใกล้สปริงแล้วอะ คือมันเริ่มละลายแล้วนะ ก็เลยแบบ อยากสัมผัสความเย็นว่ามันจะเย็นประมาณไหน จะแหกไหมชุดชุดชุด โอเค เกือบคว่ำ ดูทาง เฮ้ย จริงๆมันยัง โอ้ ชิต มันเปียกอยู่เลย แฉะ นะหาเส้นทางก่อน โอเค มีพวกขี้ม้า ขี้วัว ขี้อะไรอย่างงี้ด้วยนะ โอ้ขากู จริงมันก็เปียกๆแฉะๆอยู่อะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีทางที่มันเดินลงไปได้ โอเคต้องมาค่อยๆ ค่อยๆเดิน ค่อยๆหมุนไป หินอะไรก็ไต่ๆไปนะ อันนี้ก็พลุงพลังบอยอยู่กล้องเกิ้งโทรศัพท์ โอ้โห จบละ คือความ nice ของตัว ลำธารให้ดู โอ้ย สุดยอด ขอลองเสี่ยงสักหนึ่ง โอ้ น้ำเย็นมาก คือน่าเล่นมากอ่ะ คือน้ำโคตรดีอ่ะ คือนั่งอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันอ่ะ ตรงนี้ทั้งวันยังได้อ่ะ โอ้โห น้ำใสมากดูเลย คือเป็นน้ำที่มันลงมาจากเทือกเขาจริงๆอ่ะ แต่เขาบอกมันมีพวกธาตุเหล็กอะไรเยอะๆนะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ตรงนี้ ดีไม่ไหว ก็คือยังเป็นวิวที่โหดอยู่ นี่เจอดอกไม้นั่น เทคดอกไม้ก่อน แบตแม่งจะหมดอีกแล้วไม่ทันเลย ข้อเสียของ Ricoh คือแบตแม่งหมดไวมากจริงอ่ะ ฮะดูวิวก่อนครับ เรากำลังเริ่ม trekking นะครับ จากข้างล่างก็ไม่ล่างแล้วเราขับรถขึ้นมาไกลแล้ว แต่ก็ขึ้นไปทางนู้น จริงๆเดินเรื่อยๆเนี่ยต้องถอดเสื้อกันหนาวแล้วเนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างจะร้อน
ขึ้นทางนี้เหรอ มาไม่ได้ขึ้น
เราขี่ม้าขึ้นมาได้เหรอ
ได้นะเขา
ได้นะ
ด้วยอ่ะ ไปเลยค่ะเดินไปเลยเดินไปเลย สู้ๆนะคะ
เอาไว้ไหม
เราต้องไปนั่งม้า
โอเค จริงๆลงไปอยากหาร้านนวดไทยก่อน คือที่ไม่พูดไม่ใช่อะไรนะครับ พูดไม่ออก เหนื่อย จัด แต่วิวก็ คุ้มก็ได้ ดูซะ ฮะชันโอ้ตรงนี้มันหญ้าสีเขียว สภาพ อยู่ข้างหลังแบบสุดยอด Watch your step.
เบาเลยสบายเลยคราวนี้
เหรอ เรากำลังจะเดินไปที่ ช่องนู้น เพื่อไปดู ช่องเขาอะไรสักอย่างที่พี่ท็อปที่เป็น ไกด์บอกไว้ คิดว่า นี่อะไรอะ น่าจะคุ้มค่า ไป ลุย แต่แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ เดี๋ยวจะคุ้มเกิน เฮ้ยมีนกด้วยอ่ะ ตรงนั้นมีนกอะไรไม่รู้เห็นไหมไม่เห็นหรอก ตัวเล็กมาก เฮ้ยน่ารักอ่ะ แล้วเขาไม่ได้บินสูงนะ ถ้าใครตาดีก็มองนะ วิ่งกระดอกกระแดก ไม่รู้เรียกไง อ๋อแต่เขามีเพื่อนเรียกกันเต็มเลย ไปแล้วไปแล้วไปเกาะโขดหินแล้ว ถ้าใครเห็นแคปนะส่งมาบอกหน่อย ฝั่งนี้จะเป็นแบบหิมะ หิมะจะบริสุทธิ์ไหมอะเอา บังนี่ โอ้ ความจริงคือแบบน้ำแข็งเลย ใกล้ละลายแล้ว โอเค เมื่อกี้มีนกด้วยครับพี่ท็อป
อะไรนะครับ
นก
มีนะแต่ว่า
น่ารักมาก
ช่วงนี้อาจจะหนาว
ใช่แต่ว่าบินบินต่ำๆ
ใช่ ไม่รู้อพยพไปหนีหนาวเปล่า
อ๋อ เนี่ยจะเริ่มมา survey ว่ากลับได้ยัง
ใช่ช่วงช่วงฤดู ออกมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม นี่คือเหล่าสมาชิกที่กำลังตามมาใกล้ละ ใกล้ความจริงละ น้ำแข็ง โอ้ชิต น้ำแข็งมันเริ่มละลาย มันแฉะจัดโอ้ชิต เกือบคว่ำ ดีได้ใส่รองเท้าเทรลมา ยังพอสู้ โอ้ เฮ้ยสวยจริง คุ้มค่าครับ
ได้ไหม
คุ้มค่าครับ
นี่คือ Fifth Season ครับ
คนที่จะมาพักก็ต้องหนีเหรอครับ
ใช่ คนต้องพักก็ต้องขึ้นมาแบบเนี้ย
อ๋อ หรือไม่ก็ขี่ม้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่สัมภาระม้าก็เอาขึ้นมาไม่ได้
อ๋อ
เพราะต้องคนเนี่ยเดินขึ้นมา จริงๆมันก็ถ้าสมมติจะเห็นแต่เขาล้วนๆเราอาจจะต้องเดินไปต่อนิดนึงอ่ะคุณเกม
เดินได้ใช่ไหมครับ
มันยังเดินไปได้ คือมันก็จะไม่ติด มันก็จะไม่ติดพวกเนี้ย มันก็จะเห็นแค่เขาช่องเขาล้วนๆเลย
อืม
ไปไหมล่ะ ไปไหวไหมล่ะ
สักหน่อยครับ
ไปไหนๆมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
นิดเดียวแค่นั้นเอง
นิดเดียวครับ
ไป เนี่ยถ้าไปเห็นเต็มตาที่ฝั่งนี้เลยครับเกมมา โอ้โห เป็นไง
อือหือ เย็นขึ้นนะครับตรงนี้
นะเย็นนะเย็น
เหมือนเป็นช่องเขาที่ลมมันตีเข้ามาพอดี ผมว่าตรงนี้เหมาะกับ landscape มากกว่า
ทำ อะไรนะเวิร์กช็อปไปสองอันเลย
<laughs> ปนๆกันไปครับ เรายังอยู่กับน้องริโก้ มันก็จะเป็นแนวรั้วตลอดไปเลยเหรอครับ เหมือนไม่น่าให้เข้าไป
โอ้ มันปิดเหรอ
ผิดไหมครับ อาจจะโค้งไปสุดตรงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็น่าจะได้ take view อ๋อ ก็เปิดอยู่นะ
ปิดเลย
อ๋อ โอเค ผมไม่เห็นลวด โอ้ อันนี้ก็สุดยอดละ
Um, sir, excuse me, can we get in take a photo? Can, can we take a photo inside? Thank you so much, sir. Thank you.
มีเสียงเหมือนเป็ดอะ อ๋อกบกบ แต่ว่าเป็นกบแบบ โอ้ a frog. What does the frog say? คนละ frog. Hi ไม่หนาวเหรอ เห็นไหม หนาวไหม ใช่ครับ เป็นกบแบบเป็นข้างในสีส้ม ข้างหลังสีเขียว นี่นี่มองใหญ่เลยทักทายอ่ะ แล้วอยู่ตามหลุมตามอะไร อันนี้ทักทายหรือมือติดเนี่ย ไง ไม่กระโดดขึ้นมากัดเนาะ แล้วมี friendly อ่ะเฮ้ย ขึ้นมาคู่เลย เฮ้ย กอดกันมา เราลืมถ่าย ตอนหลังกันขึ้นมา กี่หลังมาเฮ้ย มาทำอะไรกัน
ตรงนั้นสิ เกมเยอะเลย
โอ้ยเยอะมาก
ตรงมุมนั่นน่ะ
นี่ก็คือวิวโกงสุดๆสุดๆ โกงแบบสุดๆเลยอะ นี่คือน่าจะจุดที่ดีที่สุดของ ที่นี่ละ ในสายตาเรามันก็ สวยมาก สามครับ
โอเคเลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็ นั่งรอถ่ายรูปนะ นี่ก็อยู่ในจุดที่แบบว่า มันก็รู้สึกรีแลกซ์อีกแบบนะ แบบมันไม่น่าเห็นวิวแบบนี้ที่ไหนได้อีกอะ
แก๊งม้าคือแก๊งไหนอ่ะ
สักครั้งในชีวิตก็ควรมานะ
เธออย่าไปแอบแอบแซ่บเท้าเธอส่งรูป station เขาไม่ได้
ดูกบบ่อยมากอะ
เออพี่แอลยังแบบไม่ออก
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย จริงๆอยากอยากเห็นอยากเห็นผลงานแบบทั้งย้อนแสงและตาม
นี่คือเรากำลังจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ แอบลัดมาอีกทางหนึ่ง ไปทางไหนพี่ชาย ไปได้เหรอ คือมาทางนี้เหรอ อ๋อ ไปครับ brother โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเราเข้ามาดูว่าเป็นไงบ้าง ไป nice อืม โอ้น่าจะไว้ส่องดูดาว โอ้ฟ้าระเบิดด้วย อันนี้เป็น church ที่เราไปมาเมื่อตอนช่วงเที่ยงช่วงเช้านะ อยู่ตรงนู้นนะมันน่าจะมองไม่เห็นในกล้องแจมน่ารักมาก นี้นะ หนึ่งสามเก้า แล้วก็ประตู เชิญทั้งสี่ไขเลยครับ เป็นเปิดออกมาแล้วก็ไข เหมือนนี่เลยอะ Harry Potter Harry Potter เขาคาชขออนุญาตถอดรองเท้าตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราไปลุยป่ามา โอ้เจ็บเท้า โอ้ สวยงาม เฮ้ย อันนี้คือ layout คล้ายๆกับที่เรานอนเนาะ แต่ว่าแต่วิวแบบสุดมาก เปิดยังไงวะเนี่ย โอ้เอาเหี้ยประตูพัง
ผมว่าวิวสวย
เฮ้ย ประตูพัง รอวะ เดี๋ยวนะ ขอแก้ปัญหาก่อน แก้ละ ตูเกือบแหก ว้าวิวเดียวกับที่เรามองข้างล่างนี่แหละเมื่อกี้
เรามาจากเขาลูกไหนอะ
ไม่ใช่ทางนี้นะ อันนี้คือโบสถ์ที่เราไป
โบสถ์ตรงไหนตรง
ใช่ โบสถ์เห็นไหม
อ๋อนู่น
ใช่ nice view แล้วก็ พี่ว่าน่าจะเขาลูกนั้นนะ ใช่ไหม เดา แถวแถวนู้นอะเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งอะแต่ข้างบนนั้นถ้าขึ้นไปเรื่อยมันก็สวยเหมือนกันนะ
ไอ้ที่มันมีถึงก้อนเมฆอะครับผมว่าน่าจะขึ้นยาก
เนาะ ที่ว่ามันไม่มีทางไปด้วยอะ
ผมชอบการขับรถเขาอะมันขับเร็วดีอะ
เขาขับแบบใจถึงนะ คนขับที่นี่แบบ สุดยอดอะ
เขาขับมานานแล้วมั้ง
ชำนาญอะ ห้องน้ำ อ๋อแต่ห้องน้ำไม่ได้แยกแบบโซนเปียกโซนแห้งนะ แต่ก็ดูใหม่อยู่ จริงก็อาบน้ำอาจจะแฉะนิดหน่อย ตรงนี้ก็จะไม่มีไฟให้ มีเป็นไฟแบบ จุดเล็กๆให้ แล้วก็มีโคม ตรงนี้นะ
พี่ผมส่งนะ
นี่เปิดเลย
สิบเพลง
จัดมาครับ เดี๋ยวพี่ไปโหลด ไป อ่า ดี คืนนี้เราก็จะนอนที่นี่กัน อันนี้เปิดยังไงไม่รู้ นี่ก็เป็น ดินเนอร์ ที่โรงแรม ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ขนมหวานนะเนี่ย
ผมว่าใช่ไหม
ใช่
นี่ก็มี ทำไมเหมือนเอา breakfast มาให้กินเลยวะ Chicken soup
ชีส
อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นที่โรงแรมหลังจากขึ้นไปที่เขา อยู่ในแนวเทือกเขาคอเคซัส ชื่อเชาเชากี้ ชื่อเชากี้นะครับ ที่เราขึ้นกันไปมา ก็อาหารเย็นก็เป็นข้าว ไหนดูดีกว่า
จะมีซีเบอร์
มีข้าวนะ มีชีสแบบจุกๆ แล้วก็ผัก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  นี่เป็นเนื้อสตูเนื้อแล้วก็มีไก่ นี่ซุปไก่ นี่เป็นไก่อะไรล่ะครับ ไก่ทอด ไก่ย่าง อ๋อ เมื่อกี้มีอีกอันนึงนะครับ เป็นหมู เป็นเนื้อหมู น้ำแดง อืม เหมือนน้ำกระเจี๊ยบ รสชาติเหมือนน้ำกระเจี๊ยบสีก็ใช่ ผมว่าอาจจะเป็นดอกที่คล้ายๆกัน <laughs> เห็นไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ข้าวรสชาติดี เหมือนข้าวผัดสับปะรด
กินกับสตูเนื้ออร่อย
อืม ครับ สตูเนื้อ
พี่เกมประตูเนื้อหน่อย
อืม ถูกไหม
อันนี้เหรอ
นะครับ อร่อย แต่เนื้อร้านกลางวันนี้ ค่อนข้างละลายเลยครับ อันนี้มีเหนียวนิดนึง
ลูกวัว
อ๋อกลางวันเป็นลูกวัว
ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้อยู่
ตรงนี้มีฮะมีมีอันนี้
อืมอร่อย
แต่ว่า
สลัดอะไรก็อร่อย
พี่ท็อปสั่งเคบับมามาเพิ่มนะนะมาเผื่อให้แชร์เดี๋ยวเผื่อทาน
อืม ได้ครับ
สั่งอะไรนะคะ
เคบับอะครับที่มันม้วนๆใช่ป่ะ
เคบับ เป็นเนื้อ ไก่ใช่ไหม นี่ไก่ใช่ไหมอันนู้นหมู โอ้ท่านี้
ต้องกินคู่กับแป้งหรือเปล่า
อ๋อ
แป้งอยู่
เป็นโรตีป่ะ
ไก่ชิ้นใหญ่
ใช่
อืม แห้งสุดใจเลย
ซอส
ระวังติดคอ
ลองซอสครับผมลองซอส
อ่า
อะไรอะครับ
ดูน้องก็ยังยังนั่งมองแบบงงๆอยู่
ลองต้องลองต้องลอง
ผมว่า
เอาช้อนนี้ตักนะเนี่ย
มันคือนี่แน่เลยอะ ซอสเหมือนเย็นตาโฟอะเต้าเจี้ยวอะเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ
เอาต้องลองเต้าหู้ยี้
พริกหรือเปล่า
เอาเต้าหู้ยี้ใช่
ใช่มันน่าจะหวานๆนะ
ต้องลองครับต้องลอง
กลิ่นคือแบบ
อืมนี่ต้องบอกให้ลองเลยใช่ไหม
ผมว่าคือ Indian style อะ ใส่ซะเยอะเลย เป็นซอสเหมือนเต้าหู้ยี้สีชมพู อืม ผมว่าอร่อยเนาะ ซอสแบบเปรี้ยวๆอ่ะ เหมือน
เหมือนเต้าหู้ยี้อะ
เหมือนไหม
ผมว่าเหมือน
ผมว่ามันเหมือนเวลาไปกินซับเวย์แล้วมันจะมีซอสแปลกๆเออผมชอบ
พี่จำไม่ได้แล้วพี่เคยดูรายการ ทำอาหาร มันเป็นผักชนิดหนึ่ง ดอกมันคล้ายๆดอกไอ้
ซอสมันเป็นอย่างนั้น
อะไรบ้านเราที่สีส้มๆอ่ะ
อ๋อครับ
แล้วเขาก็เอาดอกเนี่ยเอามาทำเป็นสีแดง
จะขอน้ำแข็งหน่อยนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
เอามาป่น
พอทานได้ไหมตรงนี้พอทานได้เปล่า
โอเคสตูอร่อย
อร่อยเลยครับ
พอได้นะสตูใช่ไหมฮะ
สตูเนื้ออร่อย
สตูเนื้อใช่ไหมครับ
กินไก่ต้องกินคู่กับสลัดนะ อร่อยเลย
น้ำแข็งไหมครับ
เอาเลยครับ
แข็งไหม
อะไรนะ
เจอน้ำแข็งไหมเติม
อ๋อผมรู้แล้ว
ไม่เอาไม่เอาเอาไปได้เลยนะเอาไปได้เลย
น้ำแข็งอ๋อโอเคครับได้ครับ ครับผม มันคืออะไร
อย่างเดียวกัน
เบสเดียวกันแต่อันเนี้ยเป็นเข้มข้นอันเนี้ยมาทำเป็นน้ำ
พี่มี อ๋อ
ซอสพลัมบ๊วย
อ๋อ
แต่น่าจะเป็นบ๊วยแถวนี้ แต่ว่า อันนี้
บ๊วยทำไมมีสีแดงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะใส่เบอร์รี่ลงไป แต่อันนี้ไม่ไม่ให้ไม่ให้บ๊วยนะ อันนี้เป็นเบอร์รี่เลย
นั่นแหละ
นี่เป็นไก่
ก็นะขอช้อน
สี คล้ายสตูแต่ว่า รสชาติเหรอ
แม่ดูหน้าเกมเลย
ผมเดารสชาติไม่ออกว่าคล้ายกับอะไร
เค็มๆเนี่ย เค็มๆจืดๆเหรอ
อืมเค็มๆจืด
เขา
ๆอร่อยเนาะซอสซอสแดง
เปรี้ยว
แล้วกินกับสลัดนี่เข้ามากเลย
เขาถึง เขาถึงแบบยูอย่าเอา